กาญจนบุรี ปรากฏว่าวันนี้คุณกันจอมพลังนำตัวน้องออยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นพนักงานในหน่วยทหารเนี่ยแหละแต่น้องออยเนี่ยคุณผู้ชมฮะอ้างว่าเขาโดนผู้ชายคนหนึ่งเป็นสิบเอกกิตติศักดิ์บุกมาในห้องตอนที่แฟนน้องออยไม่อยู่แล้วพยายามจะปล้ำน้องคุณผู้ชมฮะคดีเนี้ยน้องออยบอกว่าไงมะเขาไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาสุดท้ายตัวเขาเองเนี่ยโดนสอบด้วยเขาก็บอกอ้าวเฮ้ยเขาคือคนซึ่งโดนปล้ำแล้วประเด็นคือทำไมค่ายเองเนี่ยอยู่ๆจะมาสอบเขาปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่น้องถ่ายคลิปป้าย
สิบเอกคนนี้บุกเข้าไปในบ้านแล้วพยายามจะขืนใจน้องนะคะน้องเนี่ยวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้น2แล้วรีบใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้คุณผู้ชมภาพคลิปสั้นๆแค่ไม่กี่วิจะเห็นว่าไอ้เจ้าสิบเอกคนนี้ถอดกางเกงแล้วค่ะ
เอาเหรอ
เหลือแต่กางเกงในแล้วน้องก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วคือวันนั้นเนี่ยน้องตะโกนออกไปว่าที่รอดมาได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเนี่ย
โอ้ถอดแล้วฮะ
ถอดแล้วค่ะ และถ่ายได้แวบเดียวเท่านั้นคือทางฝั่งของน้องเองก็กลัวมากเพราะจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าขอมีอะไรด้วยทีนึงได้ไหมไม่เอาอะไรมากเลยน้องกลัวมากเลยวิ่งขึ้นมาแล้วจริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตัวของน้องเองก็ถูกล่วงละเมิดนะคะ
เดี๋ยวหยุดภาพหน่อยดิฮะตอนที่กำลังถอดกางเกง ประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าเป็นภาพแหมก็ดิ้นลำบากแล้วเหมือนกันเนาะ
ถอดแล้วค่ะ
อันนี้คือถอดแล้วกำลังใส่เลยนะฮะล่าสุดวันนี้เราถามออยบอกออยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นวันที่24สิงหาคุณผู้ชมฮะกิตติศักดิ์เนี่ยบุกเข้ามาในบ้านน้องออยในมณฑลทหารบกที่17แล้วพยายามจะปล้ำน้องน้องบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน้องพยายามจะต่อสู้ขัดขืนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผู้ชมฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็สามารถที่จะถ่ายภาพเอาไว้ได้ มันมีเรื่องราวไทม์ไลน์ให้ดูอีกว่าเรื่องราวที่มันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยคุณผู้ชมฮะตั้งแต่24น้องบอกว่ามันมีเรื่องที่น้องถูกล่วงละเมิดแล้วก็หลังจากนั้นมีการไปแจ้งผู้บังคับบัญชาของสิบเอกคนนี้ใช่ไหม
สิบเอกออฟ
สิบเอกออฟคือชื่อเล่นและตอนนั้นสัญญาว่าจะให้ออฟเนี่ยมาขอโทษจนกระทั่งสุดท้ายน้องก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่กับตำรวจ ในที่สุดเอ้ามีภาพหลุดอีกเหรอป้าย
ใช่ค่ะแต่ภาพหลุดที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวน้องนะคะเป็นคนอื่นๆที่อยู่ในหน่วยคือเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยแหละ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
และปรากฏว่าเขาบอกออฟเป็นผู้ชายแบบนี้คือชอบล่าแต้มออฟชอบมีพฤติกรรมแบบนี้และเอามาโพสต์ในกลุ่มไลน์แบบเพื่อนๆเขาอะค่ะหลังจากนั้นตอนที่น้องเนี่ยไปร้องเรียนกับหน่วยปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนบอกว่าหนูก็โดนแบบนี้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการสอบสวนอะไรทางด้านของหน่วยก็เลยบอกว่าน้องออยใช่ไหมที่เป็นคนเอาภาพพวกนี้ไปเผยแพร่แล้วทำให้หน่วยงานได้รับความเสียหาย
อ๋อเหรอ คือกลายว่าแทนที่น้องจะไปร้องเรียนเพื่อเอาผิดออฟกลายว่าพอภาพนี้หลุดในโซเชียลทหารก็จะเอาผิดน้องเพราะน้องทำให้หน่วยงานเสียหายลองฟังเสียงน้องออยดูหน่อยฮะ
ผมเห็นหนูด้วย
เขาบุกเข้ามาเลยค่ะแล้วบอกว่าขอเอาอวัยวะเพศเข้าไปคือขอไม่พูดตรงนี้ได้ไหมคะมันเป็นรูปของแผ่นดินเพื่อจะเข้าไปของเราแต่ช่วงนั้นวันนั้นเป็นเวลาที่เรามีประจำเดือนคือเขาทำไม่สำเร็จ
เออเออเออ อืม
เขาก็บอกว่าเราอะสมยอมอยากได้เขาหนูก็โอ้พูดมาได้ว่าอยากได้เขาหนูก็มีครอบครัวของหนูแล้ว
บ้านของเราด้วย
บ้านของเราบุกเข้ามา
แล้วเป็นบ้านที่เราอยู่กับสามีแต่ตอนนั้นสามีไม่อยู่
ถูกต้องค่ะสามีมา สามีไม่อยู่ค่ะไปส่งลูกค่ะเป็นบ้านพักข้าราชการนะคะ
แล้วได้ต่อว่าหรือแบบไล่เขาไหม
ต่อว่าด่าบอกว่าอ๋อพี่ต้องไปราชการต่อปล่อยพี่เถอะตอนนั้นด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หญิงสู้แรงผู้ชายไม่ไหวแหละก็บอกเขาว่าอ๋อพี่มีเมน ขออนุญาตชื่อนะคะแล้วก็ปล่อยพี่ไปเขาก็เลยแบบไม่ได้หรอกว่าวันนี้
อืม
พี่ไม่ได้นะถ้าผมไม่ได้พี่นะ พี่ต้องแฉผม
พฤติการ
เขาทำแบบนี้กับพฤติการแบบนี้กับผู้หญิงหลายคนในหน่วยเราแล้ว
เออประมาณเท่าไหร่พอแจ้งได้ไหม
เขา 2-3 คนนะคะเขาชอบมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็เอาคลิปมาประจานเอามาอวดอ้างที่ทำงานว่าได้แล้วคนนี้ได้แล้วแอบถ่ายคลิปน้องคนนี้
เท่าที่รู้ เหรอ
คือไปได้กันอ่ะคือด้วยความที่เขาเป็นลูกเจ้าของโรงสี
เออ
ทุกคนคิดว่าเขามีเงินแล้วทุกคนจะแบเขาแต่ซึ่งหนูมีครอบครัวแล้วหนูไม่สามารถแบได้แล้วหนูก็เลยเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะที่จะมาข่มเหงเพราะว่าเป็นเด็กนายเหรอมีเงินเป็นเจ้าของโรงสีเหรอ
เออ อืม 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 อืม
ซึ่งมาทำแบบนี้หนูเลยต้องสู้ไงคะ
ด้วย
อืม
ที่น้องออยได้คุยกับเหยื่อคนอื่นด้วยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะก็คือพอน้องเปิดเผยใช่ไหมคะผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกกระทำแบบเดียวกันเขาบอกผู้ชายคนนี้พฤติกรรมเป็นแบบนี้มาตลอดแต่ไม่มีใครกล้าก่อนหน้านี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือในสถานที่ทำงานเลยค่ะก็คือสถานที่ราชการแล้วก็มีคนอื่นถ่ายภาพมีน้องผู้หญิงทักมาบอกเนี่ยดีที่หนูยังรอดจากพี่แกมาได้ ตัวออยก็ตอบไปก็พี่ถ้าไม่เป็นประจำเดือนพี่ก็เสร็จเหมือนกันดิ้นหนีจนหลุดออกจากมันแต่มันทารุณพี่มากนะน้องผู้เสียหายคนอื่นบอกหนูปฏิเสธตลอดน้องออยเนี่ยมีภาพเป็นภาพบาดเจ็บของน้องด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่เหมือนกับถูกผู้ชายกระทำเนี่ยจริงๆผู้ชายเนี่ยไม่แน่ใจพูดได้ไหม ใช้นิ้วทำร้ายน้องแล้วก็เหมือนกับมีการล่วงละเมิดน้องล่วงละเมิดทางเพศน้องแล้วอะค่ะแล้วหลังจากนั้นน้องก็เลยดิ้นแล้วก็หนีออกมาได้แล้วก็เป็นไปตามภาพก็คือแอบถ่ายช่วงที่มันจะใส่กางเกงแล้วก็หนีออกไปหลังจากนั้นเนี่ยไอ้นี่คลิปสั้นๆเลยจะเห็นว่ากำลังเตรียมใส่กางเกง
คือใส่กางเกงใน ล่าสุดฟังเสียงทางด้านของคุณกันหน่อยนะฮะเพราะหลังจากที่มีหลักฐานเกิดขึ้นคุณกันก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เอาจริงกองทัพควรจะต้องดำเนินการกับทหารคนนี้ไม่ใช่มาดำเนินการน้องถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พาน้องมาแค่ติดตามนะครับเราจะช่วยเรื่องนี้จนจบ นะครับเพื่อความสบายใจของน้องนะในเรื่องของ สิ่งที่มันน่าตกใจอย่างหนึ่งคือ ห่วงเรื่องชื่อเสียง นะครับผมอยากจะฝากท่านหรือพี่น้องประชาชนลองตัดสินใจดูนะครับ เราห่วงเรื่องชื่อเสียงเนี่ยใครที่ถูกกระทำผู้หญิงถูกกระทำเนี่ยหน่วยงานเนี่ยมีผู้หญิงถูกกระทำอยู่ในหน่วยงาน ให้น้องอย่าพูดนะเดี๋ยวมันเสียชื่อเสียงเรื่องเงียบแบบนี้ผมถามว่าเนี่ยเรื่องนี้มันออกหน้าสื่อแล้วพี่น้องประชาชนดูแบบนี้ อันไหนมันเสียชื่อเสียงมากกว่ากันครับ นะมากกว่าการที่ท่าน รับฟังแล้วเฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วไปลงโทษอย่างเข้มแข็ง รุนแรงตรงไปตรงมาแบบไหนครับที่มันดีกว่ากันเนี่ยเห็นไหมวันนี้
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ